เรามาถึงวัดศาลาลอยแล้วนะเนี่ย
เออพี่น้องวัดที่นี่ใหญ่โตมากเลย
นั่นน่ะสิอยากรู้เหมือนกันเนาะว่าทำไมชาวโคราชอ่ะ ศรัทธาในคุณย่าโมมากๆเลยเนาะเราก็อยากรู้เนาะแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาคุณย่าโม
ใช่ใช่ อือหือ
ก็เลยอยากจะมาไหว้สักการะแต่ว่าเอ๊ะเราจะต้องเข้าทางไหนว่ายังไงดี
เอ็มว่าเดี๋ยวเราลองเดินไปดูข้างหน้าดีกว่านะเผื่อจะมีใครแนะนำเราได้บ้าง
ได้ได้ได้โอเคอุ๊ยเห็นเด็กน้อย
อุ้ยใช่น่ารักด้วยเดี๋ยวเราลองเข้าไปคุยกันไหมพี่หน่องลองไปถามทางน้องดูเนาะ
น่ารักจังเลยอ่ะ ได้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  ได้ได้ได้โอเค
จ้ะ
ยางปลาเป่ายิงฉุบ จบแพ้แล้วเหรอ ยางยิงยางปลาเป่ายิงฉุบ จบเพลงแล้วเหรอ ยางยิงยางปลากระเป๋ายิงฉุบยางปลากระเป๋ายิงฉุบ
หนูจ้าหนูจ้านะถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
เพลงแล้วเหรอ เจ๊
ไม่ต้องแย่งกันจ้า
คุณน้ามีอะไรให้หนูช่วยเหรอคะ
พอดีคุณน้าทั้งสองค่ะจะไปกราบไหว้คุณย่าโมคุณน้าต้องไปทางไหนจ๊ะ
เดี๋ยวหนูพาไปหาพี่ออยกับพี่ว่านค่ะคุณน้า คุณน้าตามผมมา
ได้จ้า
ได้จ้า
ค่ะ
ท้าวสุรนารี มีนามเดิมว่า โม เป็นชาวเมืองนครราชสีมา กำเนิดเมื่อปีระกา พุทธศักราช 2314 ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2339 เมื่ออายุได้ 25 ปี ได้สมรสกับนายทองคำขาว พนักงานกรมการเมืองนครราชสีมา ต่อมาได้เลื่อนเป็นพระยาสุริยเดช ตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมา คุณนายโมจึงได้เป็นคุณหญิงโม ท่านทั้งสองไม่มีบุตร ชาวเมืองนครราชสีมาจึงเรียกแทนคุณหญิงโมว่า แม่ มีผู้มาฝากตัวเป็นลูกหลานกับคุณหญิงโมอยู่มาก หนึ่งในลูกหลานคนสำคัญที่ร่วมกับคุณหญิงโมเข้ากอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์แห่งกรุงเวียงจันทน์ ณ ทุ่งสำริด คือ นางสาวบุญเหลือนั่นเอง เมื่อพุทธศักราช 2369 เจ้าอนุวงศ์แห่งกรุงเวียงจันทน์เป็นกบฏต่อกรุงเทพมหานคร ยกกองทัพเข้ามายึดเมืองนครราชสีมา แล้วกวาดต้อนครอบครัวชาวนครราชสีมาไป คุณหญิงโมและนางสาวบุญเหลือ รวบรวมครอบครัวชายหญิงชาวนครราชสีมาที่เป็นเชลยเข้าต่อสู้ฆ่าฟัน ทหารลาวล้มตายเป็นอันมาก ณ ทุ่งสำริดแขวงเมืองนครราชสีมา เมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2369 ช่วยให้ฝ่ายไทยสามารถกอบกู้เมืองนครราชสีมากลับคืนมาได้ในที่สุด ท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ชาติไทย ในฐานะวีรสตรี มีส่วนกอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์พระมหากษัตริย์แห่งกรุงเวียงจันทน์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายหลังคุณหญิงโมได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นท้าวสุรนารี ตลอดระยะเวลาที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 3 ทรงครองราชสมบัติ ได้ทรงแต่งสำเภาบรรทุกสินค้าออกไปค้าขายในต่างประเทศ มีรายได้เพิ่มขึ้นในท้องพระคลังเป็นอันมาก สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงเรียกพระองค์ว่า เจ้าสัว พระองค์ทรงปกครองประเทศด้วยทำนุบำรุงให้ชาติเข้มแข็งรุ่งเรือง โดยทรงมีส่วนร่วมกับขุนนางในการบริหารราชการ และทรงควบคุมกิจการบ้านเมืองด้วยพระองค์เองมาตลอดรัชสมัยของพระองค์ และทรงเพิ่มพูนรายได้ของประเทศชาติอย่างหลากหลายวิธี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาต่างๆ เช่นในปีพุทธศักราช 2541 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ถวายพระราชสมัญญาว่า พระมหาเจษฎาราชเจ้า และได้ใช้เป็นสร้อยพระนามสืบมาจนปัจจุบัน ต่อมา พุทธศักราช 2551 คณะรัฐมนตรีมีมติถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการค้าไทย พระบิดาแห่งการพาณิชย์นาวีไทย และในปีพุทธศักราช 2558 ถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย และคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 31 มีนาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า หรือวันมหาเจษฎาบดินทร์ เป็นวันสำคัญของชาติ แต่ไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ และเห็นชอบให้ถวายพระราชสมัญญาว่า พระมหาเจษฎาราชเจ้า แปลว่า พระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นใหญ่
ขอบคุณพี่ทั้งสองมากเลยนะคะที่แวะมาเยี่ยมเยียนพวกเราลูกหลานชาวโคราชนะคะ
พี่ลืมอ่ะพี่อยากได้ดอกไม้ไปไหว้พระที่บ้านพี่อยากได้ดอกไม้ทำไงดีเดี๋ยวเราหันไปฝั่งนั้นอีกรอบนึงนะ เออได้นะโอเค เฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์ไม่ไหว ขอเรา